ค่ะสำหรับใบนี้นะคะจะเป็น1 Zip L ลาย C สีกาแฟนะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังก็แบบนี้นะคะ ด้านหน้าของเขาก็จะมี เป็นโลโก้นะคะ เป็นโลโก้นูนนะ ปั๊มเป็นโลโก้โค้ดนูนนะคะ แบบนี้เห็นไหมไม่ได้เป็นตัวที่ปั๊มลายไปกับกระเป๋านะคะ แล้วก็ด้านในของใบนี้นะ เขาก็จะเป็นช่องสีดำโล่งๆแบบนี้เลย แล้วก็มีช่องใส่บัตรให้2ช่อง เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าใส่ 13 Pro Max ได้ไหมคะ 13 Pro Max ใส่ได้นะ อันนี้นุ่นใส่ให้ดูนะคะ คือ1 Zip L รุ่นเนี้ย ซิปเขารูดมาถึงตรงนี้นะคะทำให้เวลาดึงเข้าดึงออกอ่ะ เนี่ยดึงเข้าดึงออกแบบดึงง่าย บางรุ่นน่ะเขาจะมีซิปเขาจะสุดแค่ตรงเนี้ย เวลาดึงเข้าดึงออกลูกค้าต้องเอียงแบบนี้ สำหรับใครแบบชอบดึงง่ายๆนะคะ แบบนี้เลย เข้าออกสะดวกสบายนะคะ ดึงง่ายใช้งานง่ายนะ ก็ใครสนใจนะ ลองดูลองชมได้ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะคะ ความยาวของเขานะคะ ประมาณ7นิ้วครึ่งกว่าๆเกือบๆ8นิ้วนะ แล้วก็ความสูงของเขาประมาณ4นิ้วครึ่งนิดๆนะคะ การวัดอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะ แล้วก็ ความหนาของเขานะคะ ประมาณครึ่งนิ้ว โดยประมาณนะครึ่งนิ้ว ก็ใครสนใจใบนี้นะ ลองดูลองชมได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นคล้องแขนให้ดู คล้องแล้วก็ประมาณนี้อะ คือแบบใบเขากำลังใช้งานนะคะนี่